เมื่อก่อนนี้สมัยที่ผมยังเด็กเล็กอยู่ ยังไม่มีหนังฝรั่งมาฉายดูบ้านเมืองไม่งานรู้ไม่เฟื่องฟูเหมือนยุคใหม่ เมื่อก่อนนี้ ของถูกเหลือเกินเงินก็ใหญ่ มีร้อยเดียวเหมือนเป็นเศรษฐีเมืองไทยทุกคนไม่ว่าใครว่าเงินไทยนั้นมีค่า เดงนางเดงนางกลางโปงผมจะเปิดโปงเรื่องสมัยคุณย่า ฟังกันเล่นเป็นข้อคิดดี ฟังกันเล่นเป็นข้อคิดดีเงินพระคลังไม่มีเพิ่มภาษีเข้ามาเป๊ะพ่อ สมัยก่อนตอนเก่าเมื่อครั้งที่เรายังเด็กสมัยรถเจ๊กวิ่งเอาอายุผมราว15ประเทศของเรามีนามเรียกว่าสยามไซแอม ฝรั่งแมมยังไม่ค่อยมีหนังสียังไม่ได้มาไม่มีรถยนต์เรือบินเท่าที่ได้ยินได้ฟังจะไปธุระป่าปังอย่างดีก็นั่งรถมา เศรษฐกิจสมัยก่อนไม่ค่อยเดือดร้อนประชาราษฎร์เงินเดือนเพียง20 บาทแม่เดินองอาจสง่าข้าวต้มกุ้ย3 สตางค์ว่าเสียพุงกลางเต็มที่จะกินก๋วยเตี๋ยวบะหมี่แถมมีน้ำแข็งใส่ชา ถึงยากจนพอประทังมวยไก่ตังซีโลมี1 สตางค์นั่งโต๊ะกินข้าวต้มน้ำปลามีเงินบาทเดียวในกระเป๋าใช้ตั้งแต่เช้าไปจนค่ำเลี้ยงเพื่อนงำงอมแงมแล้วยังมีแถมอย่างว่าผมไม่ได้เทศพูดเลย ใครที่ไม่เคยได้รู้ไม่เชื่อไปถามคุณย่าดูแกเล่าสู่ทุกเวลาเป๊ะผ้า เดงนางเดงนางกลางโปงผมจะเปิดโปงเรื่องสมัยคุณย่า ฟังกันเล่นเป็นข้อคิดดี ฟังกันเล่นเป็นข้อคิดดีเงินพระคลังไม่มีเพิ่มภาษีเข้ามาเป๊ะผ้า